โอ้ไอ้ไม้ไม้อีก โอ้ไอ้ไม้ โอ้สุดมากครับผมไอ้ไซมอนเสร็จก็ไอ้ไม้ต่อเลยนะก็ยอมรับ
มากอะแล้วมันก็หาไม่ได้อีกแล้วอะ
อุ้ยทหารยามไม้ว่ะทุกคน โอ้โหไอ้ไม้
Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
ต้องฝันร้ายนะผมทุกคนก็ทหารยามไม้ไม่พูดเยอะนะวันนี้นะเราก็จะปั้นมันเลยละกันนะผมทุกคน เพื่อให้ทุกคนได้ดูนะว่าผมเนี่ยของจริงผมบอกแล้วว่าทหารยามไม้อ่ะมึงออกมาเกินไปใช่ไหมวันนี้ผมจะมาแก้แค้นให้ทุกคนนะโดยที่เรานะผมทุกคนจะปั้นทหารยามไม้นะผมให้แม็ก240แล้วเอาไปลง PVP เลยดูดิว่ามันจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะก็ไอ้ไม้ยามวิกาลนะก็คือ skill หนึ่งของมันเนี่ยมีความสามารถในการสร้างความเสียหาย 200% ลงในพื้นที่ก็เป็นความเสียหายพิษนะ แล้วก็ห้ามใช้ทักษะ 10 วิก็คือการใบ้นะผมทุกคนแล้วก็ลดอัตราการหลบหลีก 40% ก็ทำให้ฝั่งข้ามโดนเราโจมตีธรรมดาได้บ่อยขึ้นนะและส่วน skill ที่ 2 ของมันนะผมทุกคนก็เป็นการยิงหัวปีนะโอเคครับผมทุกคนสร้างความเสียหาย 1,500% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะแล้วก็ทำให้การโจมตีเนี่ยทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะผมทุกคนแล้วก็ลดอัตราการป้องกันของศัตรูลง 60,000 หน่วยนะก็รู้เรื่องนะ แรกของมันประมาณ 1,790 นะผมทุกคนความสามารถก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะอัตราการใช้ skill 40% ความแม่นยำทักษะคือ0นะผมทุกคนก็คือถ้าเจอสายอะไรวะ ความว่องไวอ่ะก็คือเละแน่นอนนะตัวนี้ก็ skill ไม่โดนนะแล้วเราก็จะปั้นมาเลยละกันนะผมทุกคนเดี๋ยวขอ ใส่กบแป๊บหนึ่งนะกันนะผมทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอดูนะว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะทหารยามไม้ในวันนี้ตัวที่หลอกหลอนทุกคนนะทำวงการกาชาต้องเดือดร้อนโอเคแล้วก็มาต่อกันเลยละกันนะแล้วตอนนี้นะเราจะสลับไปถึงร่างสูงสุดมาเลยละกันนะก็คือคลิปนี้ผมปั้นมันตั้งแต่มันเป็น ทหารยามไม้จนกลายเป็นไอ้ไม้กองกำลังพิเศษนะครับผมทุกคนก็จากยามกลายเป็นกองกำลังพิเศษนะครับผมก็เหมือนบางคนนะครับจากในร้อยอะครับผมทุกคนกลายเป็นนายกอะไรอย่างเงี้ยก็เกินไปเปล่าเนาะเกียร์ที่ผมจะใส่ให้มันก็จะเป็นเกียร์ขั้นเซตเต็มของมันเลยละกันนะผมทุกคนโอ้โหนี่มึงใส่เซตเต็มแล้วมันยังแลดูไม่ขึงขังเลยนะก็เดี๋ยวเราก็จะไปเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มไอ้นี่ให้มันนะผมทุกคนปั้นกลายเป็น max 240ไปได้ผมขอตัดภาพไปตอนที่ทำ max เลยละกันนะผมทุกคนทหารยามไม้ของเราได้ max มันที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปค่าพลังของมันให้ดูโอ้เลือด45 ล้านนะเพราะเกียร์เราสุดนะก็พลังโจมตีตกไปที่ 190,000 นะผมทุกคนและส่วนพลังชีวิตสูงสุดของมันก็คือ 3,300,000 นะทุกคนโอเคความเร็วในการโจมตีความเร็วในการเคลื่อนที่อัตรา critical อัตราความแม่นยำอัตราการใช้ skill ของมันถึง 40% อัตราลด skill ถึง 98 เลยนะผมทุกคนแล้วก็ต้าน skill โอเคแต่แร่ธาตุในการเล่นของมันคือ 2,001 ซึ่งเยอะมากๆนะเดี๋ยวเราไปลอง test กันที่ด่านสัก420ละกันนะผมทุกคนเพื่อให้ทุกคนได้ดูเลยนะว่าพลังของเทพเจ้าไม้ของเราเนี่ยมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะแป๊บหนึ่ง เราวันนี้เราแบบต้องปูทางนะทุกคนต้องเคลียร์ทางให้เทพเจ้าของผมได้เฉิดฉายหน่อยนะมันเป็นแบบว่าบูธแห่งวงการกาชา เปิดได้ตัวอื่นร้องเฉยๆแต่เปิดได้ตัวนี้ร้องไอ เลยนะผมทุกคนก็รู้เรื่องนะ โอเคโอ้ไอไม้โอ้โหทำเป็นเล่นไปนะเอาเรื่องอยู่ ก็รู้เรื่องนะทหารยาไม้ของเราโอ้โห แม่ง skill นอกจากจะไม่ลึกแล้วมันไม่แรงด้วยวะทุกคน <laughs> โดยแต่ว่ามันโดนบอสยิงมันอึดอยู่นะมันอึดเพราะเกียร์นะทุกคน ก็ยอมรับเลยนะว่าอึดพอสมควรนะผมโอเค ส่วนเรื่องพลังโจมตีของมันเนี่ยผมบอกเลยว่าหมาไม่แดกนะทุกคนก็คือปกติบอสด่านเนี้ยผมจะต้องแบบตีแป๊บเดียวอย่างน้อยก็ต้องมีสะเทือนกันบ้างแต่ว่าบอสด่านเนี้ยมันตียังมันแค่กระเด็นถอยหลังอ่ะมันตีไม่ตายเลยนะโอเคและส่วน skill ตีหัวปีของมันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะมันยิงโคตรน้อยเลยนะผมทุกคน ก็รู้เรื่องเลยโอ้โหไอ้ทหารยาไม้ลูกพี่ บางทีก็เกินไปเปล่าไหวเปล่าเนี่ยโอเค ก็ damage หลักๆนะผมว่าต้องให้ทางขีปนาวุธเป็นคนจัดการนะรอบนี้ เอาโอ้ขีปนาวุธก็ยิงโอเคโอ้แป๊บเดียวมันโดนดันมาเรื่อยๆเลยนะทุกคนตอนแรกผมคิดว่ามันเก่งนะเอาหน่อยดีวะทหารยาไม้ ก็รู้เรื่องนะเชียร์ไอ้ไม้สุดขีดนะผมทุกคนโบบาโบบา มันแต่งตัวเหมือนลุงตู่เลยวะ อันนี้ผมไม่ได้คิดไปเองนะผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนลุงอะไม่รู้ แม่งกระจอก งอกง่อยเกินไปแล้วผมทุกคน เอาโอเคสู้ไปสู้มาเริ่มสู้ได้แล้วนะเพราะว่าเราเน้นปริมาณนะผมทุกคน โอเครู้เรื่อง โอ้โหเริ่มสู้ได้แล้วเริ่มสู้ได้แล้ว ก็เอ้าอุ้ยบอสทำไมตายหมดเลยอ่ะผมงงนะงงอยู่พอสมควรนะเฮ้ยบอสมันตายหมดเลยว่ะทุกคนงงแดกเหมือนกันนะแสดงมันอาจจะมีอะไรดีก็ได้นะผมทุกคนโอเคโบบาโบบาโบโอ้ skill ของมันนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป แล้วมันเริ่มยิงบอสเข้าเลยนะเพราะมันเยอะนะทุกคน โอเคก็รู้เรื่องนะ ทหารยาไม้ของเราสู้ได้นะแต่ว่านานมากๆเลยนะในการจบด่านด่านหนึ่งนะเอ้าตอนแรกทำท่าจะชนะแป๊บเดียวโดนบอสซ้อมแป๊บเดียวหายเรียบเลยนะแก๊งไอ้ไม้เมื่อกี้นี้นะผมทุกคนเอาดิโอ้โหแม่งสู้กับบอสอย่างตึงอะทุกคนดูดิเฮ้ยเอาหน่อยดิไม้เอาหน่อยจัดการมัน โอ้โหไอ้ไม้กูเกินไปเปล่า เฮ้ยนี่ผมใส่เกียร์สูงสุดของ ID นี้ให้มันแล้วนะก็ยังทำผลงานเอ้ย <coughs> ทำไปเล่นไปบอสเริ่มตายกันหมดแล้วนะทุกคนเอาดิเอาดิทหารยาวไม้ของเรานะผมทุกคนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วผมทุกคนเอ้ยชนะเฉยโอ้เอาเรื่องอยู่ ทุกคนไม่เอาเรื่องอยู่นะทหารยาวไม้นะถ้าไปเล่นด้วยนะก็รู้เรื่องนะขาประจำ EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะที่เราทางหายกันไปนานโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไป PVP ให้ทุกคนได้ดูกันเลยละกันนะผมทุกคนเดี๋ยวผมขอดาร์ฟฮีโร่ที่จะไปช่วยทหารยามไหม ตัวที่ผมจะเอาไปช่วยมันนะน่าจะเป็นตัวที่มอบ buff อมตะให้กับมันนะ ก็น่าจะเป็นทางด้านเรามีอินุยาชะด้วยเว้ยทุกคนแต่ว่าเราไม่เอามาเล่นนะนี่ละกันดุริยางค์นะเพื่อจะให้เห็นทยะ พลังของเทพเจ้าไม้ของเราอย่างเต็มพิกัด ส่วนตัวต่อไปเหรอบอสเคดีไหม ก็ดีนะผมทุกคน และตอนนี้คือเราต้องการตัวที่ buff ตีแม่นให้กับมันนะโอเคเดี๋ยวผมหาตัว buff ตีแม่นก่อนละกัน ตัวไหน buff ตีแม่นมั่งวะ โอเคกองเชียร์นะผมทุกคนกองเชียร์นี่เป็นตัวที่ buff ตีแม่นแล้วก็ติด skill นะ โอเครู้เรื่องเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ไม้ไปลง PVP กันเลยละกันนะผมทุกคนว่ามันจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะโอเค เราใส่เกียร์งี้ให้ เอาเอ้ยมันไม่ใช่ผมจำผิดตัวว่ะมันไม่ใช่สายไอ้นี่นะทุกคนมันไม่ใช่สายไหวพริบนะมันเป็นสายความมุ่งไวนะ โอเคอุ้ยโหเกียร์ไอแดน อุ้ยพลังชีวิตโอเคโอเคอุ้ยบอทเค แป๊บนึงนะผมทุกคนผมขอหาเกียร์ก่อน ก็ที่ผมเลือกให้ก็จะเป็นเกียร์ชิ้นนี้นะเพราะว่ามันมีเลือด ติดมาให้นิดนึงนะก็พอเล่นได้นะผมทุกคนเดี๋ยวลองดูเลยนะว่าใน PVP เนี่ยมันจะได้เฉิดฉายหรือเปล่านะฐานยาไหมเราจะเอาเล่นแค่4ตัวพอนะเพราะว่าเราต้องการแค่ buff โจมตีพื้นที่ buff อมตะแล้วก็ buff ตีแม่นนะเพื่อให้ฐานยาไม้ของเราเนี่ยได้เห็น ได้โชว์ศักยภาพที่เต็มที่นะผมทุกคน อันทีมเนี้ยมันไม่ตึงเลยขอตึงๆหน่อยอย่างนี้นะทุกคนรอดูนะว่าฐานยาไม้เราจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะผมทุกคน ก็จัดไปเลยละกัน ลูกพี่ไม้ของผมจัดไป โอเคโอเคโอเค ทุกตัวนะผมบอกเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวกระจอกงอกง่อยขนาดไหนพอใส่เกียร์ดีๆให้มันยืนได้นะทุกคนมันยืนได้นะมันเล่นดีเลยทุกคนดูเห็นปะเราเลือกตัว buff มาถูกจริงๆนะผมทุกคน buff ให้มันตีแม่นก็ พอสู้ได้อยู่นะเกมนี้นะ รู้เรื่องนะผมโอ้โหเรียบร้อยไม้เอ้ยไม้ตายไหมไม้ตายไหม ก็ไม้เราเป็นธาตุน้ำนะเราก็จะน่าจะโดนยัตเตอร์แมนจัดการแบบ นวลเนียเลยนะ โอเคโอ้โหรู้เรื่องเอ้ย เฮ้ยขี้แตกทำไมเล่นไพ่เฮ้ยไหม พี่จะไม่ยอมให้เจ้าพ่ายแพ้ โอเคครับผมโอ้โหแม่งโคตรตึงอ่ะเจอนี่ขนาดเรามีแม็กหนึ่งตัวนะทีมนั้นแบบตัวไม่มีแม็กเลยนะเรายังตึงเลย ก็รู้เรื่องนะ หวังว่าทีมมันจะไม่เรียกยัตเตอร์แมนมานะผมทุกคนถ้าเรียกยัตเตอร์แมนมาบ่อยๆผมว่าเราสู้ไม่ได้แน่นอนนะก็รู้เรื่องนะผมทุกคนฐานยาไม้ของเรา โอเค ตัวแบก เรียบร้อยไม่แนะนำให้ผู้เล่นปั้นตามผมนะเพราะว่าผมปั้นเนี่ยเพราะความเหลือและความหลงละเลงในตัวเกลือนะผมทุกคนก็คือผมเนี่ยเปิดได้มันจนแบบว่า ไหนๆก็เปิดได้แล้วมาลองเล่นหน่อยดิ ก็รู้เรื่องนะ ก็ผลงานของมันนะไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคนถ้าเกิดใครจะปั้นเนี่ยผมแนะนำปั้นพวกบอสคงบอสเคปั้นพวกตัวที่มันมีคลาสกว่านี้นะผมทุกคนทหารยามไหมผมบอกเลยมันคือฝันร้ายของวงการกาชาไม่ว่าใครเปิดได้ก็เยี่ยวราดน่องทั้งนั้นนะผมทุกคนเปิดได้แล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหโคตรแย่มันผมไม่เคยดีใจเลยสักครั้งเดียวเวลาผมเปิดได้ทหารยามไหม ก็รู้เรื่องนะผมทุกคนทหารยามไม้นี่คือสุดจัดนะ ผมอยากให้วงการกาชาเนี่ยเอามันออกไปนะ เพราะว่ามันรกสล็อตนะ ผมบอกเลยว่าอัตราเนี่ยทุกคนอัตราการเปิดได้ ไอ้ไม้เนี่ยผมบอกเลยนะแป๊บนึงว่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูเลย ว่ามันคือกี่เปอร์เซ็นต์นะ โอ้โหเน็ตผม เรียบร้อย ก็อัตราการเปิดได้ ก็คือ 70% เว้ยแล้วมันมีแล้วตำเรนเจอร์7ดาวเนี่ยมันมีกี่ตัว มีแค่ไม่กี่ตัวนะมีไม่ถึง 15 ตัวด้วยซ้ำมันก็คือมีโอกาสออกไหมประมาณ 7% นะ 7%ต่อการสุ่ม100 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบสุ่ม100 ครั้งอาจจะได้ไหมประมาณ 7 ตัว 5 ตัว 4 ตัวอะไรก็แล้วแต่นะ ก็รู้เรื่องนะผมทุกคนทหารยามไม้ ก็เอาไปพิจารณาอยู่ดูนะ ว่าจะย่อย คือมันไม่ต้องพิจารณาและย่อยอย่างเดียวนะ เจอไอ้ไม้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะผมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมทุกคน